สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผมพล MotoRival อีกเช่นเคย ในปี 2024 ช่วงปลายปีนี้ครับ ก็ถือว่าครบ 7 ขวบปีพอดีนะที่ผมได้รีวิวรถ generation ก่อนหน้าคันนี้ครับ ก็คือตัว Ninja 400 โอ้โห เรียกว่าลากขายมายาวนานมากเลยนะครับ ถึง 7 ปี และในปีนี้ครับ Kawasaki Motor Enterprise ประเทศไทยเนี่ยก็เพิ่งเปิดตัวรถ Generation ที่มาทำตลาดแทนของเจ้า Ninja 400 นะครับ ก็คือนี่แหละครับ Ninja 500 เพิ่งเปิดไปหมาดๆในงาน Motor Expo ที่เพิ่งผ่านมานะครับ แล้ววันนี้เนี่ยเราจะขอพาทุกคนครับมารับชมรีวิวเจ้า Ninja 500 คันนี้กันครับ เพราะว่าผมต้องบอกกันเลยว่ามันมีดีมากกว่าที่คุณเห็นด้วยตานะครับ เดี๋ยวจะมีอะไรบ้างมารับชมกันได้เลย เอาละครับสำหรับ Ninja 500 เนี่ยเขาจะปรับชุดไฟให้มาเป็นแบบ Full LED แล้วนะ โดยเราต้องบอกก่อนว่าดีไซน์ช่วงหัวมันครับ cowling หน้าเนี่ยเขาก็ยกถอดแบบมาจาก Ninja 7 Hybrid ครับ หรือตัว 7 HEV นั่นแหละ ในส่วนของชุดไฟท้ายครับ ก็ดีไซน์ใหม่ ซึ่งจะมากับชุดไฟ LED ทั้งสิ้น 12 ดวง ไฟเลี้ยวเป็นไฟที่ขนาบบริเวณชุด fairing ข้าง และปรับมาเป็นแบบ LED แล้วเช่นเดียวกัน ในส่วนของ fairing รอบตัวรถครับก็ต้องบอกว่าเขาดีไซน์ใหม่หมดเลยนะ โดยมีเรื่องของช่องระบายความร้อนเครื่องยนต์เนี่ยออกแบบได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมครับทำให้ไม่เป่าเข้าหน้าขาของผู้ขี่ ส่วน fairing ในด้านท้ายฮะตรงนี้เนี่ยดูแล้วก็จะมีความคลับคล้ายคลับคากับตัว Ninja 7 Hybrid เรื่องของเทคโนโลยีนะครับ Ninja 500 เวอร์ชันไทยเนี่ยเขาให้สเปคมาแบบตัว SE เลยก็คือมากับชุดกุญแจ keyless รูปทรงสวยงามในแบบของรถยนต์ยุโรปครับ และต้องบอกก่อนเลยนะฮะว่าเทียบกับรถใน segment นี้แล้วครับไม่มีใครให้ชุดกุญแจ keyless มานะ เพราะว่า ระดับกุญแจ keyless เนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในพวกของรถซูเปอร์ไบค์นะครับหรือรถแนวแบบ พวก cruiser รุ่นใหญ่ๆนะที่ให้มาแต่ว่า Sport Entry คันนี้ครับอย่าง Ninja 500 เนี่ยก็ให้ตัวชุดกุญแจ keyless Keypass คันนี้มาด้วยครับ เมื่อเราเปิดกุญแจขึ้นมาครับก็จะพบกับหน้าจอสี TFT ขนาดอยู่ที่ 4.3 นิ้ว ตัวนี้ครับเขาจะปรับในเรื่องของ Auto Contrast ให้เอง รายละเอียดก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยว่าจะมีตัวเลขบอกความเร็วครับ แล้วก็มีสเกลรอบเครื่องอยู่ทางด้านบนนะฮะ แล้วก็รายละเอียดข้างล่างจะเป็นพวกนาฬิกา Set Trip A Set Trip B ดูประจุแบตเตอรี่ แล้วก็ดูในเรื่องของตัวอัตราสิ้นเปลืองโดยเฉลี่ยได้ หน้าจอตัวนี้รองรับการเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Rideology The App มีลูกเล่นน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งครับ ก็คือเราสามารถ setting ในส่วนของตัวไฟ shift light ได้นะครับ โดยการเข้ามาที่เมนู setting แล้วก็เลือก Vehicle Setting นะครับผมตรงนี้ฮะก็ให้เลือกตัว shift light เป็น on สามารถเซตตัวนี่เลยครับ รอบเครื่องยนต์ที่เราต้องการได้เลย
ตัวชุดสวิตช์แฮนด์นะครับทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะมีไฟ park ไฟสูงต่ำมีไฟ hazard ไฟเลี้ยวแล้วก็แตร ส่วนทางด้านขวาครับก็จะเป็นสวิตช์ Run Off แล้วก็ตัว Engine Start
ตัวชุดเฟรมครับเป็นเฟรมเหล็ก Trellis ที่มีน้ำหนักเบาในแบบเหมือนกับตัวรหัส 250 ซึ่งจุดนี้นี่แหละเป็นจุดที่ทำให้ตัวรถครับมีน้ำหนักที่เบาครับเรียกว่ารีดไล่น้ำหนักลงไปได้เยอะเลยนะแต่มันยังคงให้ในเรื่องของความแข็งแรงได้ดีอยู่ ถังน้ำมันครับเป็นถังน้ำมันทรง slim ความจุอยู่เพียงแค่ 14 ลิตรเท่านั้น
สำหรับหม้อน้ำครับคันนี้เขาจะให้ตัวกาดอลูมิเนียมหม้อน้ำมาด้วย
ชุดล้อเป็นขอบ 17 นิ้วทั้งทางด้านหน้าด้านหลังด้านหน้าสวมยางไซส์ 110/70 R17 ด้านหลังไซส์ยาง 150/60 R17 เอาละครับเดี๋ยวผมมาพูดถึงท่านั่ง Ninja 500 กันต่อนะครับก็ต้องเริ่มกันที่ความสูงเบาะของเขาครับความสูงเบาะของเขาเนี่ยอยู่ที่ 785 มิลครับพอๆกับ รถสปอร์ต Entry ทั่วๆไปนั่นแหละแต่อย่างที่ผมได้กล่าวไปเบื้องต้นนะว่าถังน้ำมันของเขาเนี่ยเป็นทรง slim มากๆทำให้ตัวช่วงที่แคบที่สุดของรถครับมันแคบบางเข้าไปมากๆเลยผมสูง 175 เซนสวมรองเท้าผ้าใบฮะจะเห็นได้ว่านี่ครับระยะหย่อนเข่าเนี่ยแบบเหลือๆแบบสบายๆพอประมาณนะครับดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่ารถคันนี้ใครที่สรีระช่วงตัวแบบต่ำกว่า 170 ลงมาครับช่วง 160 กว่าๆเนี่ยผมยังรู้สึกว่ายังสามารถขี่ได้แบบไม่ลำบากนะครับสำหรับตัวเรื่องความสูงเสร็จจุดต่อมาเลยเราจะมาพูดกันถึงตัวช่วงแฮนด์ของเขาครับแฮนด์ของเขาเนี่ยเป็นแฮนด์แบบ clip-on แล้วก็ถ้าเราดูมุมนะครับก็คือจะจับอยู่ทางด้านบนแผงคอเนาะดังนั้นมันก็จะมีจุดดีเวลาเราขี่แบบ on road คือผู้ขี่ครับไม่ต้องก้มหลังมากเหมือนกับพวกรถซูเปอร์สปอร์ตที่เขาจะจับแฮนด์ไว้ที่ด้านใต้แผงคอนะครับอันนั้นมันจะทำให้แบบก้มจิก องศาลงไปเยอะเลยคือขี่บนสนามเนี่ยอาจจะดีครับเวลาขี่ในสนามแต่ขี่ on road เมื่อยแน่ๆแต่สำหรับตัว Ninja 500 ครับคือเขาต่อยอดมาจาก 400 ซึ่ง 400 ก็ต่อยอดมาจาก 300 250 อะไรพวกนี้นะครับมันเป็น sport touring ที่เน้นขี่ใช้งานบน on road มากกว่าอันนี้ครับสำหรับเรื่องของตัวชุดแฮนด์ของเขาและลงมาว่ากันที่ตัวตำแหน่งพักเท้านะครับ foot peg ของเขาเนี่ยต้องบอกว่า มันไม่ได้สูงครับ ออกไปเตี้ยๆสักหน่อยด้วยซ้ำแล้วก็เขาจะขยับมาทาง forward ทางด้านหน้าสักหน่อยนะครับ จุดนี้เนี่ยคือทาง Kawasaki บอกเองครับว่า เน้นให้ผู้ขี่ครับสามารถขี่รถคันนี้ได้อย่าง ergonomic นะครับ คือขี่ได้อย่างสะดวกสบายครับ แล้วก็เดินทางไกลเนี่ยไม่เมื่อยดังนั้นก็คือบอกเลยว่าถ้าใครขี่รถสปอร์ตสำหรับเดินทางแนว touring นะครับ Ninja 500 เนี่ยถือว่าขี่ได้สบายไม่เมื่อยเลย แล้วก็ขี่ลัดเลาะในเมืองเนี่ยผมรู้สึกว่ามันทำได้ดีแล้วก็คล่องแคล่วพอสมควรนะ ทั้งจากเรื่ององศาของแฮนด์ของมันครับ คือมันไม่ได้กว้างมากจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้แคบจนเกินไปนะ ซึ่งถ้าเกิดดูจากตรงนี้ฮะผมหักแบบ full lock นะ คือผมสูงอยู่ช่วง 175 เซนนะครับ คือช่วงหัวเข่าผมอะเวลาหัก full lock อะก็คือยังไม่ติดนะครับ นี่ยังไม่ติด แต่ว่าตัวช่วงท่อนแขนแฮนด์ของเราเนี่ยครับก็อาจจะมีติดกับช่วงถังน้ำมันสักนิดนึงอยู่นะครับ จุดนี้แต่ผมมองว่ามันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคมาก เพราะว่าช่วงวงเลี้ยวของมันนะครับ มันไม่ได้แบบบีบแคบมากจนเกินไปครับทำให้เลี้ยวขี่ลัดเลาะในเมืองเนี่ยยังทำได้ดี และอีกประเด็นหนึ่งที่เป็นไฮไลท์สำคัญของรถคันนี้เลยคือน้ำหนักตัวของเขาครับ มันเบามากครับ อยู่เพียงแค่ 172 กิโลกรัมนะครับ อันนี้เป็นน้ำหนักที่แบบรวมของเหลวแล้วอะไรพวกเนี้ยคือผมรู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันเป็นรถที่แบบ เบามากๆนะครับ feeling เนี่ยเหมือนกับเราขี่พวกรหัส 250 อะไรแบบนั้นเลยครับ อันนี้คือจุดที่เป็นข้อดีจริงๆของ Ninja 500 เมื่อเทียบกับรถรุ่นอื่นๆใน segment นะครับ เพราะว่า segment ประมาณช่วง 500 เนี่ยน้ำหนักของเขาก็ไปแบบส่วนใหญ่ประมาณช่วง 190 โลเกือบๆ 200 กิโลกรัมกันแล้ว
ครับอีกจุดหนึ่งที่ผมอยากจะพูดเพิ่มนะครับสำหรับสายซิ่งนะก็คือเวลาถ้าเกิดคุณขี่ด้วยท่าหมอบในลักษณะแบบนี้นะครับ อย่างตอนนี้ผมขี่ test TopSpeed อะไรพวกเนี้ยก็จะรู้สึกว่า
จุดแรกข้อดีของมันก่อนก็คือถังน้ำมันที่เป็นรูปทรง slim เนี่ยครับทำให้ผมรู้สึกบีบ เข่าช่วงเข่าเข้าไปนะครับ ถือว่ากระชับพอสมควรนะ แต่ว่าด้วยความที่ช่วงตัวรถเนี่ยครับมันไม่ยาวมากเนาะเวลาผมเนี่ยครับขดลงไปครับจะเห็นว่าช่วงท่อนแขนกับเข่าเนี่ยครับอาจจะยังแบบดูติดกันไปสักนิดหนึ่งนะครับมันอาจจะไม่กระชับมากเพราะว่าถ้าเกิดผมเอาท่อนแขนหนีบขึ้นมาทางด้านบนอย่างเงี้ยครับมันจะรู้สึกว่าก้มลงได้ไม่สุดสักเท่าไหร่นะครับ อาจจะต้อง ค่อยๆลงมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ถึงจะหมอบได้แบบติด ช่วงถังมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็คือเป็นจุดสังเกตหนึ่งนะ ต้องบอกก่อนว่าอาจจะเป็นที่สรีระผมเองนะครับ ที่ช่วงตัวผมอาจจะ ยาวกว่าตัวช่วงของรถคันนี้ครับ แต่ถ้าเกิดใครที่สรีระช่วงตัวที่อาจจะแบบกระชับเข้ามากว่านี้ครับ อาจจะ หมอบหนีบถังรถ Ninja 500 คันนี้ได้ดีกว่าครับ ในส่วนของเบาะนั่งผู้ซ้อนครับ ตรงนี้เราก็ต้องบอกก่อนนะว่าด้วยความที่เขาเป็นรถรูปทรงสปอร์ตครับ จุดนี้จึงทำให้ตัวเบาะของเขาอะครับมันแคบแล้วก็ เพรียวนะครับแบบให้รับกับบั้นท้ายที่มันแหลมนะครับในสไตล์ของรูปแบบรถสปอร์ตจึงทำให้เรานั่งได้ไม่เต็มก้นนักนะครับจุดนี้เห็นไหมฮะผมนั่งแล้วยังไม่เต็มก้นนะแล้วก็ในส่วนของตัว texture เบาะเนี่ยมันก็เรียนตามตรงว่ามันไม่ได้ให้ feel สัมผัสที่แบบนิ่มมากนะในส่วนของตำแหน่งผู้ซ้อนเนี่ย จึงอาจจะรู้สึกนั่งไม่สบายเท่าที่ควรครับผมแล้วก็จุดต่อมาเลยคือ สิ่งที่ต้องทำใจกับรถแนวสปอร์ตแบบนี้นะฮะมันไม่มีมือจับกันตกครับผมเนี่ยฮะเห็นไหมคือมันไม่มีมือจับกันตกมาให้เลยนะดังนั้นผู้ซ้อนครับจะต้องหนีบสะโพกของผู้ขี่ให้ดีเลยหรือคุณเกาะเอวอะไรไปเลยก็ได้นะครับและมีอีกจุดหนึ่งที่ผมแอบสังเกตนิดหน่อยก็คือว่าตัวช่วง fairing บั้นท้ายช่วงเส้นโค้งตรงนี้นะครับผม เวลาผมพยายามจะลองนั่งบีบให้กระชับกับตัวสะโพกของผู้ขี่เนี่ยผมรู้สึกว่าช่วงเส้นตรงนี้ครับมันดันตรงช่วงน่องอยู่ เหมือนกันนะครับเนี่ยฮะอันนี้ต้องย้ำก่อนนะอาจจะเป็นที่เรื่องของสรีระตัวผมเองก็ได้ครับจุดนี้ครับปัญหานี้แก้ได้ไม่ยากหากคุณเป็นแฟนของผู้ขี่ครับก็สามารถนั่งให้เรียกว่า แบะช่วงขาออกมาสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็โอบกอดเอวของผู้ขี่ไปเลยครับ ขุมกำลังเครื่องยนต์ของเขาครับเป็นบล็อก 2 สูบ Double Overhead Camshaft หม้อน้ำขนาดอยู่ที่ 451 cc มาพร้อมกับตัวระบบ Assist and Slipper Clutch ให้พละกำลังสูงสุดครับ 52 PS ที่ 10,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 42.6 นิวตันเมตรที่ 7,500 รอบต่อนาที จะสังเกตเห็นได้ครับว่าเมื่อเทียบกับตัว Ninja 400 แรงม้ามันเพิ่มขึ้นบวก 7 PS แล้วก็แรงบิดเนี่ยบวกขึ้นมาอีก 4.6 นิวตันเมตร ต้องบอกครับว่ามันไม่ได้มีแค่อัพความจุขึ้นมาอีก 52 cc เท่านั้นนะ เพราะมีการปรับปรุงในเรื่องของตัวชุดเพลาข้อเหวี่ยงก้านสูบ ลูกสูบอลูมิเนียม กระบอกสูบเป็นแบบไร้ปลอก แล้วก็เคลือบพื้นผิวเครื่องยนต์ด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงในแบบเดียวกับรถซูเปอร์สปอร์ตอย่างตัว Ninja ZX6R แล้วก็ ZX10R ต้องบอกเลยครับ นี่คือจุดที่เป็นหัวใจสำคัญของ Ninja 500 คันนี้เลยนะครับ เมื่อเทียบกับรถใน segment เดียวกัน เพราะว่าคุณจะสังเกตเห็นได้ครับว่า CC เนี่ยอาจจะน้อยกว่าในส่วนของคู่แข่งครับ แต่พละกำลังเนี่ยคือคันนี้ได้ม้ามาเต็มๆเลยนะครับ มากกว่าคู่แข่งด้วย และน้ำหนักตัวเบากว่า นั่นจึงทำให้ในเรื่องของ power ต่อ weight ratio ครับ จุดนี้เนี่ยมันสูงกว่าครับ แล้วก็ทำได้ดีขึ้นจากตัว Ninja 400 ด้วย ดังนั้นครับ บอกเลยว่าการตอบสนองของอัตราเร่งนะครับ ช่วงต้นช่วงกลางเนี่ยผมรู้สึกว่ามันทำได้ดีมากเลยทีเดียวครับ แล้วสไตล์ character ของรถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่มีรอบจัดประมาณหนึ่งนะครับ คือรอบมันไม่ได้สูงมากเหมือนกับพวกรถซูเปอร์สปอร์ตครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วเทียบกับคู่แข่งเนี่ยคันนี้มีรอบให้เล่นได้มากกว่านะครับ ก็จะ ถูกใจสายที่แบบเรียกว่าขี่เน้นสมรรถนะลากรอบคล้ายๆผมอย่างเงี้ยครับก็อาจจะชอบ character ของเครื่องยนต์ลูกเนี้ยมากกว่าจุดต่อมาครับก็คือการที่เขาให้ระบบ Assist Slipper Clutch นะครับอันเนี้ยผมได้ขี่ตอนรถติดๆเนี่ยช่วยได้มากครับก็คือคลัตช์มันจะมีน้ำหนักที่ไม่หนักมากจนเกินไปเอาจริงคือผมเกี่ยวนิ้วเดียวก็ได้นะฮะอันเนี้ยเหมาะเลยสำหรับใครที่ขี่ใช้งานในเมืองพวกรถติดๆครับคุณก็จะไม่เมื่อยไม่หนักนิ้วนะฮะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งครับเรื่องของความเร็วสูงสุดครับก็คือ TopSpeed เนี่ยจากที่ทางทีมงานเราได้ลองนะครับหน้าไมล์เนี่ยก็จะทำได้วิ่งอยู่แถวๆ200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสำหรับ GPS จริงจะได้เท่าไหร่เนี่ยยังไงก็สามารถกดเข้าไปดูได้ที่ปุ่มตัว i ทางด้านขวาบนกับคลิปทดสอบอัตราเร่งถึง TopSpeed ชุดระบบกันสะเทือนครับทางด้านหน้าเนี่ยเป็นโช้คอัพหัวตั้งขนาดแกนอยู่ที่ 41 มิลลิเมตรแล้วก็มีระยะยุบอยู่ที่ 120 มิล โช้คหลังเป็นโช้คเดี่ยว Horizon Back Link ครับมีระยะยุบอยู่ที่ 130 มิลลิเมตรและถ้าสังเกตดูนะครับจะพบว่าช่วง Wheelbase ฐานล้อของตัวรถ Ninja 500 คันนี้เนี่ยถือว่าออกแบบมาได้สั้นพอสมควรนะครับแต่ว่าเขาจะมายืดในส่วนของตัวช่วง swing arm เอาจุดนี้จึงทำให้ตัวรถเนี่ยมันมีความคล่องแคล่วในการพลิกเลี้ยวอยู่พอสมควรครับแล้วก็เรื่องของการขับขี่ที่ความเร็วสูงเนี่ยจะยังให้ความมั่นคงที่ดี สำหรับการใช้งานนะครับตอนนี้เนี่ยผมเน้นขี่ในเมืองเป็นหลักฮะก็ต้องบอกว่าช่วงล่างของรถคันนี้ครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นอาจจะมองว่ามันสเปคดูไม่ได้น่าสนใจมากนักนะแต่จากการที่ผมได้ลองขี่ดูผมรู้สึกว่าอย่างไรก็ดีครับการใช้งานบนท้องถนนที่เรียกว่า ผิวไม่ราบเรียบแบบในกทมบ้านเราแบบนี้นะครับมันยังคงให้การซับแรงแล้วมีช่วงระยะยืดหยุ่นของตัวรถที่กำลังดีครับเนี่ยฮะคือมันมีการให้ตัวพอสมควรนะผมรู้สึกว่าจังหวะตกหลุมอะไรพวกเนี้ยคือมันไม่ได้รู้สึกว่ากระแทกหรือดิ้นอะไรออกมามากนักนะครับคือยังให้ความลงตัวกับการขี่ได้แบบสบายๆ comfort อ่ะต้องบอกเป็นแบบนี้ครับส่วนถ้าเกิดเราขี่ด้วยความเร็วสูงๆเนี่ยก็อาจจะพบว่ามันยังไม่แน่นตึบมากนะครับถ้าเกิดใครที่ขี่ด้วยความเร็วสูงแบบแช่ยาวๆอะไรเงี้ยอาจจะรู้สึกว่ามันยังไม่ถึงกับนิ่งมากนักแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าในส่วนของโช้คหลังของเขาเนี่ยครับมันสามารถปรับ preload ได้ขึ้นมาอีกแต่เนี่ยคือเป็นรถเดิมๆแล้วที่ผมยังไม่ได้ไปปรับ setting อะไรกับมันเลยครับก็โดยรวมถือว่ารถคันนี้ออกแบบมาเน้นการขับขี่ที่เรียกว่า on road แบบสาย touring สาย comfort ระบบเบรกครับเป็นจานดิสหน้าเดี่ยว ขนาด 310 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ทำงานร่วมกับปั๊มคาลิเปอร์ 2 pot จากนิชชิน โดยใบจานของเขาเนี่ยรูปทรงจะเป็นจานแบบทรงกลม Semi Floating Disc ทางด้านหลังครับก็เป็นจานเดี่ยว ขนาดจะอยู่ที่ 220 มิล แล้วก็ทำงานร่วมกับปั๊มนิชชิน 2 pot เหมือนกันกับทางด้านหน้าครับ และแน่นอนมาพร้อมระบบ ABS แบบ Dual Channel ในเรื่องของตัวระบบเบรกครับ แล้วก็โช้คเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นจุดสำคัญ 2 จุดที่น่าหงุดหงิดใจใครหลายคนแล้วกันนะ เพราะเวลาคุณดูด้วยตาเนี่ยก็อย่างที่เห็นนั่นแหละครับว่าเทียบกับรถสมัยเนี่ยอาจจะเสียเปรียบคู่แข่งไปสักหน่อย แต่จากการใช้งานจริงเป็นอย่างไรบ้างครับ ผมก็ต้องบอกว่าด้วยสไตล์ของ character ปั๊มนิชชินนี่นะครับแล้วก็ตัวแม่ปั๊มบนของคาวาที่เขาให้มาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันให้การตอบสนองได้ดีนะครับ คือเบรกแล้วเนี่ยรู้สึกดูดนิ้วได้เป็นอย่างดีครับในช่วงแรกที่เรากำไล่น้ำหนักลงไป รถสามารถดูดชะลอความเร็วลงได้ดีอยู่ครับ แต่ก็ต้องยอมรับจริงๆเลยว่าถ้าเกิดใครเป็นสายที่เน้นแบบซัดมาแล้วเบรกลึกครับแบบฟื้ดปึ้งเข้าไปเลยทีเดียวอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าช่วงปลายๆของมันเนี่ยครับมันอาจจะยังเบรกได้ เรียกว่าน้ำหนักเริ่มจะไม่ค่อยพอแล้วคือจังหวะแรกไล่น้ำหนักลงได้ดี แต่พอต้องการหยุดด้วยความแรงของตัวรถเพราะรถคันนี้แรงมากพอสมควรนะครับ ก็อาจจะเริ่มแบบ มีความรู้สึกว่าพละกำลังมันยังไม่ค่อยพอแล้ว เพราะอย่างที่บอกครับเราเห็นว่าเขาใช้เป็นจานดิสเดี่ยวแล้วก็ปั๊มคาลิเปอร์เพียง 2 pot เท่านั้นนะครับเอาเป็นว่าจุดนี้เนี่ยก็ยังสามารถแก้ปัญหาได้อีกอย่างหนึ่งโดยการใช้วิธี Shift Gear ครับหรือ Change Gear ลงมาช่วยนะฮะเพราะว่าคือรถคันนี้อย่างที่ผมบอกไปนะว่าเขามีในเรื่องของตัว Slip Assist Clutch เนี่ยหลายคนอาจจะกังวลก็คือถ้า change เกียร์ลงแบบปึ้งปึ้งปึ้งเร็วๆเนี่ยครับมันอาจจะทำให้ล้อล็อกอะไรได้นะแต่สำหรับรถคันนี้เนี่ยคือต้องบอกเลยว่าอาการพวกล้อสะบัดหรืออะไรพวกเนี้ยไม่มีมาให้เห็นนะผมสามารถแบบ shift เกียร์แบบตึ้งตึ้งตึ้งลงได้โดยที่แบบไม่สูญเสียอาการควบคุมรถครับอันนี้ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นข้อดีเลย สรุปแล้วครับ Ninja 500 คันนี้ต้องบอกว่ามันมีดีมากกว่าที่ตาคุณเห็นนะ ถ้าเกิดคุณได้ลองสัมผัสมันจริงๆ โดยการขี่เหมือนกับผมเนี่ยครับ คือข้อดีของมันนะมันเป็นรถใน segment นี้ที่มีน้ำหนักตัวเบา พอๆกับพวก 250 เลยนะครับ อย่างช่วงถังน้ำมันอะไรพวกนี้คือมันดู slim มากเหมือนกับตัว 250 SL เมื่อสักประมาณแบบ 10 ปีที่แล้วเลยนะ เพียว slim ครับ อันนี้คือข้อดี นอกจากนั้นเลยก็คือขุมกำลังของเขาครับ ที่อัพ CC ขึ้นมาแล้วก็ทำให้พละกำลังของมันเนี่ยมาเต็มขึ้นด้วยนะครับ 52 แรงม้า จุดนี้พอรถเบาครับ แรงม้ามากขึ้นเนี่ยมันก็ส่งผลในเรื่องของ power weight ratio ที่ดีกว่าคู่แข่ง อัตราเร่งการตอบสนองเนี่ยก็ทำได้ดีอีกด้วยเช่นเดียวกัน แต่ครับความสะดวกสบายก็ยังมีให้อยู่ในรถคันนี้นะ อย่างที่บอกครับในเรื่องของท่านั่งตัวช่วงแฮนด์บาร์ครับตัว foot peg พักเท้าเนี่ยมันยังเอื้อต่อการขี่แบบ sport touring ครับทำให้คุณขี่ออกทริปยาวๆเนี่ยไม่มีอาการปวดเมื่อยล้าอย่างแน่นอนครับจุดนี้เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครมองหารถ sport entry สักคันหนึ่งที่ขี่ได้ง่ายๆนะครับแล้วก็มีความคล่องตัวสมรรถนะอัตราเร่งที่ดีครับผมมองว่า Ninja 500 คันนี้ก็ถือเป็นรถที่น่าสนใจมากทีเดียว ในเรื่องของราคาค่าตัวครับ Ninja 500 คันนี้เปิดออกมาอยู่ที่ 219,800 บาทนะครับแล้วก็จะมีให้เลือกเพียงสีเดียวลายเดียวเท่านั้นก็คือสีเขียว KRT MY 2025 คันนี้เพียงเท่านั้นครับ สำหรับในคลิปต่อไปทางทีมงานเราจะนำเสนอเนื้อหาสาระอะไรยังไงก็ขอฝากคุณผู้ชมทุกท่านครับติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ให้พวกเราด้วยวันนี้ผมพลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ